ข้าวผัดกิมจิค่ะวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เอาหมู3ชั้นนะคะ ลงไปทอดในกระทะเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ส่วนน้ำมันจากหมูนะคะ เราก็มาผัดกิมจิต่อเลยจ้า ผัดให้หอมเลยนะคะ เราจะแบ่งครึ่งใส่ถ้วยไว้นะคะ มันเยอะไป แล้วก็เอาข้าวลงไปเลยค่ะ นี่ข้าวไปแล้วแต่จะกินเท่าไหร่ก็ใส่ตามนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเราเอากิมจิเพิ่มเข้ามานะคะ เพราะว่ามันไม่น่าจะพอ สุดท้ายก็คือไม่แบ่ง เอากลับมาที่เดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปรุงเลยค่ะ น้ำตาล2ช้อนค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ต่อให้เป็นข้าวผัดเกาหลีเราก็ต้องใส่แบบเครื่องปรุงไทยนะคะ แล้วก็เป็นไส้กรอกชีสจ้ะ มีหมูที่เราทอดด้วยนะคะ ตัดหมูใส่ไปเลยค่ะ กลิ่นมันก็หอมๆนะคะ กลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆ กลิ่นดองๆนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ วันนี้ข้าวเหมือนจะเละมากเลยนะคะ ก็เละนั่นแหละค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ โอ้โห จืดมาก ปรุงเพิ่มค่ะ น้ำตาล2นะคะ ซีอิ๊วขาวต้องมา น้ำปลาต้องเข้าแล้วค่ะ แล้วก็รสดีด้วยค่ะ อีกอย่างขาดไม่ได้พริกไทยค่ะ ผัดคนให้เข้ากัน บอกไว้เลยค่ะว่าไส้กรอกกับหมูก็คืออร่อยมาก ทุกคนว่าหน้าตาเหมือนอะไร